เขาถึงเขาก็บอกว่าก็ยังยินดีให้คนเสื้อแดงเนี่ยนะคะไปใช้บริการอยู่แต่ว่าขอความร่วมมือด้วยตอนนี้เนี่ยแม่บ้านไม่พอแม่บ้านไม่มีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาจจะเข้าออกมาลำบากด้วยนะคะก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะกาคุณกาญจนานะคะพัชรพงษ์บัณฑิตนะคะ ร่วมบริจาค หนึ่งพัน บาทให้ค่าอาหารเต็นท์พัทยาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ยังสมทบทุนเข้ามาเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะหลังจากเราไปฟังแกนนำท้องถิ่นจากลพบุรีแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ไปฟังนะคะแกนนำท้องถิ่นจากร้อยเอ็ดกันบ้างนะคะ
ใช้ พื้นที่ใช้เวลาตรงนี้ในการแถลงข่าวเพื่อ ทางสื่อมวลชนจะได้รับทราบความคืบหน้าของสถานการณ์นะครับพร้อมๆกับที่ ทางพี่น้องประชาชนจะได้รับทราบสถานการณ์ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ท่านสื่อมวลชนพร้อมนะครับ ผม มีประเด็นที่ จะแถลงต่อท่านสื่อมวลชนนะครับ เอาประเด็น ที่คิดว่า หลายท่านกำลังติดตามอยู่เวลานี้ก่อนก็คือว่า ภายหลังจากที่เราแถลงตอบรับ การเสนอตัวของสมาชิกวุฒิสภา จำนวนหนึ่ง นำโดยท่านประธานวุฒิสภา นายประสบสุขบุญเดช เป็นตัวกลาง ในการเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพ แล้วก็เกิด กระบวนการขับเคลื่อน ไปสู่ประชาธิปไตยของประเทศนะครับ ภายหลังจากที่ เราได้แถลงข่าวไป ผมก็ได้รับการประสานงานจากพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช ซึ่งก็เป็นตัวแทนท่านหนึ่ง ในกลุ่มวุฒิสภาที่เสนอตัวดังกล่าว จากการพูดคุยสนทนากันเบื้องต้น ก็ได้ข้อสรุปว่า ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาวันนี้ ตัวแทนของคณะวุฒิสมาชิก ก็จะได้ เดินทาง เข้ามาพบกับ คณะแกนนำของนปชแดงทั้งแผ่นดิน บริเวณพื้นที่หลังเวทีแห่งนี้ เพื่อที่จะได้มีการหารือ สรุปแนวทาง ที่จะดำเนินการกันต่อไป ซึ่งผมก็ได้ตอบรับนัดหมายนะครับด้วยความยินดี แล้วก็หวังใจว่าการพบปะพูดคุยระหว่างเรา กับตัวแทนสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี ในการเริ่มต้นสันติภาพ สงบเสียงปืน ในประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ผมเรียนว่า รัฐบาลไม่ควรจะรอ ให้การพบปะพูดจาระหว่างเรากับสวเสร็จสิ้น รัฐบาลสามารถ สั่งการฝ่ายทหารและกองกำลังของรัฐ ยุติการลั่นกระสุนใส่ประชาชน แล้วก็ถอยแนวกำลัง ออกห่างจากจุดที่เผชิญหน้าทุกจุดได้เลยตั้งแต่บัดนี้ ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าหาก ฝ่ายทหารยุติการยิง แล้วก็ถอนกำลังออกมา ก็จะลดเงื่อนไขในการเผชิญหน้า กับพี่น้องประชาชนรอบๆพื้นที่ชุมนุม ซึ่ง ก็จะนำไปสู่ลดการลดความสูญเสีย ลดเหตุรุนแรงได้ ในที่สุด ในขณะเดียวกันนะครับ ความคืบหน้า จากการเข้ามาพบของ สมาชิกวุฒิสภาจะเป็นอย่างไรเนี่ย ผมก็คิดว่าหลังจากมีการหารือเสร็จสิ้น ก็คงจะได้มีการแถลงข่าว หรือเปิดเผย ข้อมูลให้กับท่านสื่อมวลชนได้ทราบ อีกครั้งหนึ่ง ส่วนประเด็นความเคลื่อนไหวอื่น ในเวลานี้นะครับ ก็ปรากฏว่า จากการเคลื่อนไหว ความพยายามในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น ของแกนนำนปชแดงทั้งแผ่นดิน ขณะนี้ ทั้งรัฐบาล โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณนายกอบศักดิ์สภาวสุ และฝ่ายทหารโดยสอช ก็สรุปตรงกันแล้ว ว่าผมนายณัฐวุฒิใสยเกลือเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้าย คือผมเห็นว่า เรื่องนี้เนี่ย คือมันเป็นเรื่องเหลวไหลฮะ เป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ย แสดงออกอย่างชัดเจนว่า ต้องการหาเศษหาเลยทางการเมืองตลอดเวลา แล้วก็มีความพยายาม ที่จะใช้ข้อกล่าวหานี้สร้างความชอบธรรม ในการทำร้ายประชาชนอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ผมยืนยันนะครับ ว่าชีวิตตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันไม่เคยไปรู้เห็นเกี่ยวข้องกับขบวนการก่อการร้ายใดๆแล้วที่ออกมาสู้ในนามคนเสื้อแดงมา สามสี่ ปีเนี่ย ก็ประสงค์สิ่งเดียวคือประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันในประเทศเท่านั้น ผมไม่เคยไปรู้จักข้องเกี่ยวกับกองกำลังติดอาวุธที่ไหน แล้วไม่มีอำนาจบัญชาสั่งการ กองกำลังใดๆให้ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติในการสร้างความรุนแรง สิ่งที่ผมพูดหมายความว่า ถ้ารัฐบาลถอนกำลังทหารเปิดด่านทุกด่าน ผมจะชวนพี่น้องประชาชนที่ร่วมชุมนุมอยู่มาร่วมชุมนุมกันที่นี่เท่านั้นนะครับ และผมยืนยันว่าผมพูดอย่างนี้มาตลอด สามสี่ วัน ผมได้มอบหมายให้กับทีมงานของเรา ได้บันทึกเทป การแถลงข่าวของผมเตรียมการไว้เป็นหลักฐาน ว่าผมพูดอย่างไร ข้อเท็จจริงที่ส่อเจตนาเป็นเช่นไร แล้วพร้อมกันนี้ ก็ได้หารือฝ่ายกฎหมายครับ ถ้าคำกล่าวหา ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ หรือใครก็ตามที่กล่าวหาว่าผมเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้าย มันเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายมาตราใดก็ตามผม จะฟ้องดำเนินคดีทันทีไม่มียกเว้น แล้วก็รับสมัครจำเลยไม่จำกัดจำนวนครับ ถ้าหากใครในรัฐบาล หรือพรรคประชาธิปัตย์ หรือสอช หรือหน่วยงานใดๆประสงค์จะเป็นจำเลยในคดีนี้ ก็เชิญออกมากล่าวหานายณัฐวุฒิใสเกื้อเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้ายได้ตามสบาย เพราะคนเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้ายเนี่ย จะไม่ส่งเสียงเรียกร้องสันติภาพเหมือนที่ผมทำอยู่ครับ จะไม่มีทาง ชักชวนพี่น้องให้เคลื่อนไหวโดยสงบสันติปราศจากอาวุธอย่างที่ผมทำอยู่ อันนี้ก็ขอชี้แจง ให้เกิดความเข้าใจ ประการต่อมานะครับ ผมทราบจากรายงานข่าวของสื่อมวลชน ว่าภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ราบสิบเอ็ดวันนี้เนี่ย ทราบว่า มีการแถลงข่าว บรรยากาศการประชุม แล้วมีข้อมูลว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแสดงความไม่พอใจต่อสภากาชาดไทย ที่นำอาหารข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ร่วมชุมนุมอยู่ที่นี่ นายอภิสิทธิ์ต่อว่าสภากาชาดไทยกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเอาอาหารไปให้เขาทำไม จะทำให้เขาสามารถมีอาหารกินทำให้ชุมนุมยืดเยื้อได้มากขึ้น นายสุเทพเทือกสุบรรณ